สวัสดีครับ ผมดอทนิสสันแชมเปี้ยนจากนิสสันบิดพีเคสาขาปิ่นเกล้าวันนี้เราจะมารีวิวรถนิสสันนาวาร่า2รุ่น 3 สไตล์นะครับ ทั้ง 4 ประตูและ Open Cab นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้น้องๆเขารีวิวกันเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธนิสสันแชมเปี้ยนจากนิสสันบิดพีเควันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับตัว New Navara นะครับที่เป็นรุ่น King Cab นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น SL นะครับผมที่นำมาโชว์ให้ได้ดูในวันนี้นะครับตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 609,000 บาทนะครับ ตัวนี้ นะครับจะจุดเด่นเลยก็คือตัวเครื่องยนต์ 2.5 นะครับผมมาพร้อมกับ 163 แรงม้า ให้แรงบิดสูงถึง 403 นิวตันเมตรนะครับผม และที่พิเศษสุดๆนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับตัวชุดแต่ง sporty นะครับ ที่จะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลย นะครับผมตัวนี้ด้านหน้านะครับจะเป็นตัวกระจังนะครับรมดำนะครับ ที่จะตัดกับสีตัวรถอย่างสีขาว นะครับ พร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้านะครับที่เป็นของ S Sport นะครับ และมาพร้อมกับตัวล้อแม็ก Cosmic ขอบ 18 นะครับผมตัวนี้ จะมีชุดแต่งให้รอบคันเลยของ S Sport นะครับผมไม่ว่าจะเป็น สเกิร์ตด้านข้างนะครับ หรือจะเป็นตัวครอบกระบะด้านหลังนะครับผม ที่จะมาแบบครบคัน นะครับ ตัวนี้ คันนี้เป็นชุดแต่งแบบพิเศษ ซึ่ง ลูกค้าหลายท่านอาจจะเคยเห็นจากที่ในงานมอเตอร์โชว์มาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นคันเดียวกันกับที่โชว์ในงานมอเตอร์โชว์นะครับผม และที่สุดพิเศษเลยนะครับ ตัวนี้จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมหลังคาสีดำ ให้ครบกับชุดแต่งนะครับ ตัวนี้ นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใด สนใจสามารถ ติดต่อได้ที่ นิสสันแชมเปี้ยน หรือนิสสันบิดพีเคสาขาปิ่นเกล้าและสิรินธรหรือทักมาที่เพจได้ที่นิสสันอีซี่ครับ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงกันบ้างครับ กับน้องๆที่ได้รีวิวเจ้าตัวนิสสันนาวาร่าไปแล้วนะครับ ทั้ง 4 ประตูและ Open Cab นะครับ มีทั้งแต่งออฟโรดนะครับ แต่งสายพ่อค้า แต่งสายซิ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะเลือกแบบไหนเลยนะครับ เรามีให้เลือกหลายสไตล์มากนะครับ 4 ประตูนะครับ เริ่มต้นราคาอยู่ที่ 899,000 นะครับ เกียร์ออโต้ ส่วนตัว SL ตัวนี้นะครับ 609,000 บาทนะครับ แคมเปญผมบอกเลยครับว่าจุใจมากๆนะครับ มีทั้ง 0%นะครับ ดาวน์ 25 ผ่อน 48 งวด พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 และชุดแต่งเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนท้ายนะครับ ไฟสปอตไลท์ด้านบนนะครับ กันชนด้าน บันไดข้างนะครับ ครบผมบอกเลยอยากยกสูง ผมจัดให้นะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับนิสสันแชมเปี้ยนจากนิสสันบิดพีเคสาขาปิ่นเกล้าฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ